สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ catgameZ และเกมที่ผมรอมาในปีนี้อย่าง Kena Bridge of Spirits ก็มาถึงแล้ว และตอนนี้เป็นตอนแรกที่ทางช่องนี้ได้จัดทำขึ้น ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือน้องๆจะชอบกันไหม ยังไงก็สามารถ feedback กันได้ในตอนจบท้ายคลิป แล้วก็พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็ไปดูเรื่องราวของ Kena Bridge of Spirits กันเลยว่าจะเป็นยังไง หน้ากากไม้ที่ถูกสลักด้วยเกียรติแห่งคนตาย ซึ่งถูกวางไว้ที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ หน้ากากเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังจะได้เดินทางไปสู่โลกหน้า แต่ไม่ใช่วิญญาณทุกดวงที่สามารถผ่านไปได้ เพราะบางดวงนั้นยังยึดติดและเศร้าหมองจนเป็นอันตราย จนเหล่าอาจารย์นั้นเรียกร้องขอให้ช่วยเหลือจิตวิญญาณเหล่านี้ ซึ่งสุดท้ายพวกเขาถูกเรียกว่าผู้ชี้ทางจิตวิญญาณ กด E เพื่อปลดปล่อย เวฟ คืออะไรครับคลื่นพลังที่สามารถ ไป จุดกระทบผลึกอย่างนั้นเหรอ มันมืดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคสว่างขึ้นมานิดนึงนะ โอ้โห ทำนี่จะพาเราไปไหนเนี่ยมีการกระตุกนิดนึงด้วย วิญญาณ พาเราไปตรงโน้นนะครับ เราจะค่อยๆตามไปก่อนโอ้ยอย่าทำให้ข้าตกใจก็พอ โอ้นี่มัน เราอยู่ใต้ต้นไม้อย่างนั้นเหรอ เหมือนจะเป็นต้นไม้ที่เติบโตอยู่ในถ้ำนะครับ เพราะว่ามีแหล่งน้ำอยู่แถวนี้ด้วยนะ ไปจุดอย่างที่มีวิญญาณยืนอยู่ครับ วิญญาณที่ใส่หน้ากากด้วย เขาให้เรายืนข้างบนนี้เหรอ โห แล้ว ยังไงฮะ ยืนตรงนี้แหละ กดปล่อยพลังเหรอ หุย อ๋อ ปลดล็อกประตูด้วยการใช้ท่าปล่อยพลังนั่นเอง ดึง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 ท่าวิ่งของน้องเหมือนแบบ <laughs> เด้งเด้ง <laughs> ใครวะเนี่ย เจ้ามาที่นี่ทำไม ข้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดของจิตวิญญาณเจ้า ให้ข้าช่วยไหม เจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความเจ็บปวดหรอก ที่นี่มันบ้านของข้า เป็นหมู่บ้านข้ามาตลอด จงกลับไปซะ เจ้าผู้นำวิญญาณ โอ้ โจมตีแบบคลิกซ้ายเพื่อโจมตีเบา คลิกขวาโจมตีหนัก ฮะ คลิกค้างได้ โอเค เหมือนท่ารำมวยจีนอะไรงั้นเลย ต่อไปตาแกแล้ว เอ้ย ไม่ได้ตีฉันหรอกนะ อ่ะฮะห้ากระโดดหลบ หมดหรือยัง น่าจะเกลี้ยงนะฮะ เฮ้ย เสียงคนเดิน อ๋อ ไม่มีใครนี่หว่า ยืนตรงกลางเหมือนเดิมเหรอ กด E สินะ ไม่เห็นมีอะไรเลยหรือต้องไปตรงนู้น เพราะมันมีเห็นอยู่ ขอเดาฮะ อี จริงด้วยแฮะ อ๋อ ต้องมาฝั่งนี้ด้วยครับ เพราะว่ามันต้องใช้สองข้างเห็นไหม เย็ด อ๋อ ยังไงฮะ ให้เราไปยืนตรงกลาง จัดไปแค่ โอเค หุย อ่าฮะ เหมือนเกมนี้น่าจะเป็นเกมกึ่งแนว puzzle ด้วยนะเนี่ย ดูจากสภาพที่ tutorial เขาสอนเรานะครับ พวกนี้ทำได้ไหมเอ่ย มีอยู่2ข้อตรงนี้ เดี๋ยวลองดู โอเค เห็นจะมีอะไรเลยนี่ โอ้ แสงสว่างช่างจ้าซะเหลือเกิน แล้วมันก็สวยงามมากด้วย โอ้โห นี่ก็ดูแอนิเมชันนะ เสียงเพลงที่ต้องบอกว่าปลาบปลื้มมากๆ ไปไหนต่อครับ เหมือนเกมมันกระตุกกระตุกนะเนี่ย อุ๊ย อะไรอ่ะ โผล่มาได้ไงอ่ะ อยู่ดีก็หายไป เสียงเด็กด้วยครับ กด Q
I saw him here somewhere.
เหมือนข้าจะเห็นมันแถวนี้นะ แต่มันหายไปไหนแล้ว เอ๋
Where did he go?
มันไปที่ไหนกันล่ะ
<gasps>
ว่าไง ให้ผมเดาก็คือไอ้เด็กสองคนเมื่อกี้มันมีหน้ากากด้วย เพราะงั้นถ้าอ้างอิงจาก จุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย น่าจะเป็นวิญญาณนะครับ <laughs> แล้วดูไอ้ตัวนี้ดิ มันเอาใบไม้แอบเราอย่างนั้นเหรอ ต้องทำยังไงกับมันอะ ไล่จับอย่างนี้เหรอ ทีนี้มันไปไหนนะไอ้เจ้าบ้า เธอต้องกด E เอาลอย โอ๊ย เก็บ
เงอ เงอเป็นอิสระเงี้ยว น่ารักจุงเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
Hi.
หวัดดีเจ้าตัวเล็ก
Oh,
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัว เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยเจ้าหนู
เงอ อย่าเกาท้อง มันรู้สึกสบายว่าแต่นี่อะไรเหรอ เงอบอกอย่าเกาไง ขอตามไปด้วยแล้วกัน <laughs> น่ารักอย่างนี้ไปเลย
ไปนู่นละ Find the lot ตามหารถที่มีอยู่มากมายในพื้นที่แถบนี้เหรอ แกโดดให้ฉันทำอะไร อ๋อ เหมือนกด space bar กระโดด2ชั้นได้ด้วย โอเคครับ วู้
There she is. Run!
จะหนีไปไหนเนี่ย อุ๊ย ไอตัวนี้ <laughs> กดเหมือนเดิมไหม อ่าฮะ ได้เพื่อนใหม่แล้ว
เงอ
มีอยู่5ตัวสินะ มาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มีแต่แหล่งน้ำ อยู่ไหนอีกนะ อุ๊ย เจ้าตัวนี้มันบอกเรานี่ จัดไป <laughs>
ได้เพื่อนใหม่มาอีกแล้วเฮ้อ
เฮ้ย เฮ้ย เสียงเด็ก ไปนู่นแล้ว เจ้าตัวนี้เยอะจัง แอบซ่อนอยู่นี่เอง มาร่วมทีมมา
สวัสดีครับ เงอ
กด C อ๋อ เราเล่นกับมันได้ด้วยเหรอ ลองหนึ่งก่อนแล้วกัน ตบกระบาล ตบกระบาลตัวน้องๆ อันที่สองเต้น ไปเต้นอยู่บนหัวซะงั้น <laughs> ส่วนข้อที่สามจูบเหรอ ว่าไง แอบหอมแก้ม อ้าว thank you โอเคครับ ไปตามหาพวกมันที่เหลือกันต่อเลยดีกว่า โอ๊ย จะหนีไปไหนเนี่ย เจ้าหนู หายไปอีกแล้ว อุ๊ย กด E เหรอ Open
อยู่ที่ไหนก็แอบไม่ได้จริงๆเลย
ตัวที่สี่ ผมขาดไปตัวหนึ่งแฮะ ตรงนี้ไปไม่ได้ ปุ๊บ เราน่าจะพลาดที่ไหนไปสักที่หนึ่งนะ ดอกไม้นั่นคืออะไรเอ่ย เป็นพื้นที่ที่ยังไปไม่ได้อย่างนี้หรอ มันแดงแจ๋เลยอะ อ๋อ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวยังไม่ได้มา เฮ้ย โอเค อะ โอ้ยเกือบล่วงเลย เฮ้ย ฉันโดดไม่ไปได้ไง ตรงนี้ไปได้ อ๋อ แอบอยู่นี่เอง เฮ้ย มาเข้าพวกกับฉันซะ
นี่ครบแล้ว
เลเวล1โอ้ ตอนนี้เดอะลอตสามารถทำอะไรได้มากมายกว่าเดิมแล้ว พวกนี้ก็คือทีมของคุณ สะสมพวกมันให้เยอะๆ เพื่อจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กด R เพื่อเรียกใช้งาน มันต้องเกี่ยวอะไรกับดอกไม้ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นแน่นอน ยึด ฮะ เฮ้ย ฝั่งนี้ เลยแล้วกัน กด R เหรอ เสร็จแล้วก็กด E อย่างนี้เหรอ ว้าว โอ้ Holy shit <laughs> มีพลังขนาดนั้นเชียว เฮ้ย ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ แง่ล่ะไปได้ที่ไหนเรามีทางขึ้นอยู่ เฮ้ย โอเค เชี่ย เยี่ย ตรงนี้คือที่เดิมแล้วก็คงใช้เหมือนเดิมใช่ไหม ศัตรูเหรอ ศัตรูจะทำให้พวกรถกลัวแล้ววิ่งไปหนี โอเค โจมตีเพื่อสร้างความกล้า อ่าฮะ เมื่อจัดการได้จะมีความกล้าหล่นลงมาให้เราเก็บโดยการกด E โอเคครับ ลองเลยก็ได้ ไหนความกล้า เมื่อพวกรถพร้อมแล้วให้กด R กดชิปค้างและกด R เพื่อทำให้ศัตรูตาบอด เฮ้ย ปุ้ย ตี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  เฮ้ย ตีอย่างเดียว อ้าวใช้ไม่ได้แฮะ ไหนอะล็อตเลิศ เกตเฮ้ยอ้าวโดนเลย มัวแต่หาไอ้ก้อนความกล้านะครับ อ้าวนี่ไง โอ้ใช้ได้แฮะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตายแล้วเหรอ <laughs> มีสั่นหัวนิดนึงด้วย ตีอย่างเดียวครับอย่างนี้ เฮ้ย ไม่ ไงล่ะ เอาเกี่ยวของกล้าแล้วไม่มีแต่งั้น ใช้เลยเอาได้แล้ว นี่ทำลายดอกไม้โอ๊ะ มีอยู่แล้วหนึ่งอันแฮะ เก็บแต้มมา ยังมีอีกอันหนึ่งครับ โอเค easily เฮ้ย จุดเมาโอ้ เด็กหายไปอีกแล้ว ตรงนี้ใช้ R ใช้ R เพื่อให้พวกรถไปเก็บ Object นะครับแล้วก็สามารถสั่งให้น้องเนี่ย ยกไปที่ไหนก็ได้ด้วยการกด R ด้วยฮะ อ่าฮะแล้วไปไหน ทางนี้เหรอ แล้วกด ยังไง R ใช่ไหม อ๋อ <laughs> สั่งให้น้องยกมาครับ <laughs> แล้วขึ้นไปเหยียบได้ไหม <laughs> แกล้งน้อง โอเคปล่อย แล้วก็ขึ้นตรงนี้ เรียบร้อย เช็คฝั่งนี้ก่อนเลย มีถังแปลกๆอยู่อันหนึ่งครับมันทำอะไรได้ อ๋อ กด Q เหรอ ตรงนี้ไม่มี โอ้
Can you pick that up?
ยกมันขึ้นมา โอเคเก๋ไก๋ <laughs> มีดีใจกันด้วย นั่นอะไรอ่ะ โอ้ มีเก็บของได้ด้วยฮะ ไม่รู้คืออะไรครับเก็บไปก่อน โดดถึงแล้วอะ เฮ้ย โอเคถึงฮะ ฝั่งนี้ ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็เดินขึ้นไป โอ้โหน่าจะเป็นบอสไฟท์แล้วครับจุดนี้
Let me help you.
ให้ข้าช่วยเจ้าเถอะ
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
ข้าสามารถรักษา จิตวิญญาณและฟื้นฟูสมดุลกลับมาสู่ป่าได้ ข้ารู้จักพวกเจ้าดี
I know your kind. You sense the power that flows through this land,
พวกเจ้าอาจจะรู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านดินแดนแห่งนี้
but you do not fully understand it.
แต่พวกเจ้าก็ยังไม่ เข้าใจมันดีพอ
เยอะนี่ดีกว่า
มีเพียงความตายและความพินาศ ที่จะคงอยู่ตลอดไป
This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit.
ที่แห่ง นี้สามารถรักษา ได้แต่กับเจ้าแล้วคงจะไม่ไหว
You must move on.
จงไปซะเถอะ เจ้าต่างหากล่ะที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เพราะข้าจะไม่มีทางทอดทิ้งผู้คนของข้า มันคือกดชิว โอเค เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อน มันจะโจมตียังไงฮะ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 แต่ทำอะไร เฮ้ย หน่อย อุ้ยอุ้ย โอ้ยโดนจนได้ แรงมาก นี่ โอ้ลุมตีเลยครับอย่างนี้ ลุมตีมันจะตายแล้วจะตายแล้ว <laughs> อิสลี โอ้ ลุมมัน นี่
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้ว่าดีอ่ะ
ออกมาเถอะไม่ต้องกลัวหรอก
You can come out. It's safe now.
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ดูสิเซยะ นางจัดการพวกสารพิษจนเกลี้ยง ตอนนี้พวกเด็กๆสามารถกินได้แล้ว พวกมันคงชอบนักละ
<laughs> My name's Kena.
ข้าชื่อเคนา ว่าแต่พวกเธอสองคนมาทำอะไรที่ป่าแห่งนี้เหรอ
What are you two doing out here, alone in the forest?
ไม่ต้องห่วงเราหรอก
Don't worry about us.
พวกเราอยู่ที่นี่
We've been here a long time and take care of ourselves.
มานานมากแล้วและเราดูแลตัวเองได้
I can see that.
เข้าใจว่าพวกเจ้านั้นเก่ง
You both look very strong.
ดูเก่ง มากๆด้วย
Do you know who that spirit was with the horned mask?
แล้วนี่ พวกเจ้ารู้ไหม ว่าเจ้าวิญญาณที่ใส่หน้ากากนั้นคือ ใคร
We don't know, but when he shows up, the gross poison grows stronger.
พวกเรา ก็ไม่รู้หรอกนะแต่พอ เจ้าหมอนั่นโผล่มาพื้นที่แถบนี้ก็เต็มไปด้วยสาร พิษ
Hey, what are you doing here in the forest?
ว่าแต่ พี่สาวมาทำอะไรที่ป่างั้นเหรอ ข้า กำลังมองหาเส้น
I'm searching for the sacred mountain shrine.
ทางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์
Can you take me there?
พวกเจ้าพอจะรู้ไหมว่าไปทางไหน
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
ถ้าท่านอยากจะเดิน ทางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ท่านต้องช่วยเหลือพวกเราก่อน
Our brother Taro's trapped deep in the forest.
พี่ชายของเราทาโร่ ติดอยู่ในป่าลึก
We need you to help.
พวกเราต้องการช่วยเขา
Great idea, Saya.
เป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลยเซ
That'll be easy for her.
ยะเห็นนาง จัดการ
Did you see what she did to that stick guy?
กับเจ้าแท่งไม้เสียบ ผีนั่นไหม
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
ช่วยเหลือพวกเรา แล้วพวกเราจะบอกทางเอง หน่อย พวก เด็กๆมีต่อ
Come on,
รอง
our village is this way.
อ๋อ มีหมู่บ้านด้วย เดี๋ยวตามไปนะ ขอเก็บเจ้าตัวเล็กๆพวกนี้ก่อน เก็บไม่ได้อะ <laughs> แต่น้องเยอะมาก แต่ยังไงวันนี้คงต้องขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบและอยากดูต่ออย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวจะรีบมาทำให้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย